บนข้างฝาบ้านเราติดรูปใคร ที่แม่คอยบูชาประจำก่อนนอนทุกคืนเก็บตั้งไว้ แม่บอกว่าให้กราบรูปนั้นทุกวัน ท่านเป็นเทวดาที่มีลมหายใจ ที่เรายังพอมีกินอย่างวันนี้ ท่านดูแลคนไทยมานานเหลือเกิน ให้จำไว้ เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ เติบโตมากี่สิบปีที่ผ่าน ภาพที่เห็นคือเธอทำงานทุกวัน เมื่อไรเราทำอะไรที่เกิดท้อ แค่มองดูรูปบนข้างฝาก็ได้กำลังใจ จากรูปนั้น เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยความรัก คำว่าเพียงและพอจากหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยความรัก ตลอดไป
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับน้องๆการแสดงชุดนี้ด้วยนะคะ อ่านะคะ เดี๋ยวเด็กๆอย่าเพิ่งลงนะคะ เดี๋ยวมอบของรางวัลนะคะ รับของรางวัลนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอเชิญคุณพ่อน้องขนมจีนนะคะ คุณแม่น้องข้าวหอมนะคะ คุณสุบานนะคะ แม่น้องก้าวแล้วก็คุณชนทิชานนะคะอ่าคุณพ่อน้องแตงโมนะคะมอบของรางวัลเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆนะคะ และในวันนี้ของรางวัลเหล่านี้นะคะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ มีผู้ปกครองผู้ใจดีนะคะ มามอบให้กับเด็กๆเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ คือคนคุณชนทิชานนะ พื้นหินลาดนะคะ เป็นผู้นำตุ๊กตานะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆนะคะ และอีกคนหนึ่งนะคะ คุณเอกสิทธิ์นะคะสิทธิ์บำเพ็ญนะคะคุณพ่อน้องข้าวหอมนะคะ ที่มอบอนำของมามอบให้เด็กๆนะคะอ่าอย่าลืมนะคะคุณพ่อเขาเป็นกิจการค่ะข้าวหอมเครื่องเขียนนะคะใครสามารถสั่งอุปกรณ์การเรียนนะคะ เกี่ยวกับรายงานก็สั่งได้นะคะ ก็ขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะคะ ค่ะ